เมื่อบาร์เทนเดอร์หนุ่มต้องมาตามล่าสมบัติเก่าแก่ที่เป็นทองคำมูลค่าหลายพันล้าน กับอดีตคู่หูเก่าของพี่ชายที่หายตัวไปตั้งแต่เขายังเด็กจะสนุกและมันขนาดไหน ติดตามรับฟังได้ใน Uncharted ผจญภัยล่าขุมทรัพย์สุดขอบโลก เปิดเรื่องมาที่พระเอกของเรา เนทเขากำลังขาเกี่ยวอยู่กับตู้พัสดุที่กำลังร่วงจากเครื่องบิน และคนร้ายก็กำลังตามมายิงเขา แต่เนทก็หลบได้ และพยายามปีนกลับขึ้นไปจนถึงเครื่องบิน แต่ก็โดนรถที่ไหลลงจากเครื่องบินชนจนร่วงไปอีกที ในจังหวะนั้นพี่ของเขาแซมก็จับมือเนทเอาไว้ได้ทัน และเรื่องก็ย้อนกลับไปเมื่อ 15 ปีก่อนที่บอสตัน พวกเขากำลังแอบเข้าไปในพิพิธภัณฑ์เพื่อขโมยของ พอทั้งคู่เดินมาถึงรูปวาดอันหนึ่งแซมได้ถามเนทว่ารูปตรงนี้เป็นของใคร เนทก็ตอบว่าเขาคือเฟอร์ดินานด์มาเจลัน ผู้เดินเรือรอบโลกคนแรก แต่แซมก็บอกว่าถูก แต่ยังถูกไม่หมด เพราะเขาไม่ใช่คนแรก กัปตันเอลคาโนต่างหากที่เป็นคนเดินเรือรอบโลก หลังจากมาเจลันตายไป แต่เขาก็ได้เครดิตไปคนเดียว แล้วแซมก็มองไปเห็นแผนที่ของมาเจลัน เขาได้บอกเนทว่าจริง ๆ แล้วมาเจลันเขาตามหาทอง แต่ดันตายไปซะก่อน เนทเลยถามแซมว่าแล้วทองหายไปไหน แซมก็บอกว่าสาบสูญไม่ใช่หายมันไม่เหมือนกัน เนทเลยหันไปบอกว่าก็อาจจะเหมือนพ่อแม่ของพวกเราที่หายสาบสูญแซมก็บอกให้เนทตัดใจ เพราะพวกเขาทั้งคู่ตายไปแล้ว จากนั้นแซมก็พยายามงัดเพื่อขโมยแผนที่ แต่สัญญาณเตือนภัยก็ดังขึ้น แล้วพวกเขาก็โดนตำรวจจับมาส่งที่บ้านรับเลี้ยงเด็กกำพร้า ตำรวจบอกกับแม่ชีว่านี่เป็นรอบที่ 3 แล้ว แม่ชีเลยบอกให้แซมไปเก็บของออกจากที่นี่ เนทตามขึ้นไปหาแซมเพื่อบอกลา แต่แซมก็กำลังจะหนี เพราะเขาไม่ยอมถูกจับแน่ๆ เขาได้ให้สร้อยคอกับเนทไว้ แล้วบอกว่าจะกลับมารับแน่นอน ตัดภาพกลับมาที่เวลาปัจจุบันในนิวยอร์ก เนทก็กำลังนั่งรถไฟไปทำงาน ตอนนี้เขาเป็นบาร์เทนเดอร์อยู่ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง เนทได้ชวนลูกค้าคุย และเล่าเรื่องประวัติศาสตร์เกี่ยวกับเครื่องดื่มให้ฟัง พอลูกค้าออกมานั่งข้างนอกเพื่อสูบบุหรี่ เนทก็อาสาเป็นคนจุดไฟให้ ในจังหวะที่เขายื่นไฟแช็กไปให้ลูกค้า เนทก็ได้ใช้อีกมือหนึ่งปลดสร้อยข้อมือของเขาและเอาใส่กระเป๋า พอกลับเข้ามาในร้านก็เจอกับชายคนหนึ่ง เขาบอกว่าตัวเองชื่อซัลลี่ เขาเข้ามาถามเนทเพราะว่าเขากำลังหาคนร่วมทีมเพื่อทำภารกิจบางอย่าง แต่เนทก็ปฏิเสธ ซัลลี่เลยเดินออกไป ก่อนที่เนทจะเช็คกระเป๋าตัวเอง ก็พบว่าสร้อยข้อมือที่ขโมยมาหายไปแล้ว และมีนามบัตรของซัลลี่อยู่ พร้อมข้อความที่บอกว่าอย่าขโมยของคนอื่น เนทเลยต้องตามมาหาซัลลี่ที่ห้อง พอเข้าไปก็เจอกับแผนที่ของมาเจลัน เนทสนใจมันเป็นอย่างมาก ก่อนที่ซัลลี่จะเดินเข้ามา เนทได้ถามซัลลี่เรื่องสร้อยข้อมือ แล้วบอกกับซัลลี่ว่าแผนที่นั้นเหมือนของจริงมาก ซัลลี่ก็เลยบอกว่าใช่ เพราะมันคือของจริง เนทบอกว่าเขารู้เกี่ยวกับตำนานการเดินเรือของมาเจลันเพื่อตามหาทองคำและมันก็เป็นแค่เรื่องเล่า แต่ซัลลี่ก็บอกว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องเล่า เขาได้โชว์ข้อมูลในหนังสือทั้งหมดที่เขารู้ แล้วบอกว่าเรื่องทองคำมันคือเรื่องจริง ซัลลี่เลยบอกว่าเขารู้จักกับพี่ชายของเนท พวกเขาเคยไปทำภารกิจด้วยกันที่สเปน พวกเขาไปตามหาหลุมศพของกัปตันเอลคาโนเพื่อตามหาบันทึกของตำแหน่งทองคำแล้วแซมก็หายตัวไป เนทเลยบอกว่านั่นคงจะเป็นพี่ของเขาจริงๆ พอหลังจากที่เขาหนีไป เขาไม่เคยติดต่อกลับมาอีกเลย แล้วเนทก็ปฏิเสธที่จะร่วมทีมกับซัลลี่อีกครั้ง ก่อนที่เขาจะกลับมาที่ห้อง แล้วนั่งเปิดดูโปสการ์ดเก่าๆที่แซมเคยส่งมาตอนที่เขาอยู่ที่บ้านเด็กกำพร้า เนทได้หยิบสร้อยที่แซมเคยให้ไว้ก่อนเขาจะไปมาใส่ เขาคิดอยู่สักพักก่อนจะตัดสินใจโทรไปหาซัลลี่ว่าเขายอมทำด้วยก็ได้วันต่อมาซัลลี่ได้เล่าแผนให้เขาฟัง ว่าเดี๋ยวจะมีงานประมูลคอลเลกชันงานศิลป์ยุคเรเนซองส์หนึ่งในนั้นคือไม้กางเขน และมันเป็นกุญแจที่จะปลดล็อกห้องที่ซ่อนทองไว้ เนทก็บอกว่าตำนานได้บอกไว้ว่ามันมีกุญแจ2ดอก ดอกแรกเป็นของกัปตัน อีกดอกหนึ่งเป็นของลูกเรือซัลลี่เลยบอกว่าเขาได้กุญแจมาดอกหนึ่งแล้ว และอีกดอกคืออันที่เรากำลังจะไปขโมย เนทก็ได้ถามว่าเขาต้องทำอะไรบ้าง ซัลลี่ได้บอกว่าสิ่งที่เขาทำก็แค่ตัดไฟที่เหลือจะเป็นหน้าที่ของซัลลี่เอง วันต่อมาเนทก็กำลังเตรียมออกกำลังกาย และตรวจสอบเกี่ยวกับโครงสร้างอาคาร เพื่อหาวิธีตัดไฟในงานประมูล เขาบอกซัลลี่ว่าเขาต้องการสูทเครื่องตัดเหล็กและแมวหนึ่งตัว ซัลลี่ก็บอกว่าได้เลยพอถึงวันงานประมูล พวกเขาก็ใส่ชุดสูทและเตรียมตัวกันซัลลี่ก็ถามเนทว่าให้เอาแมวมาทำไม เนทก็ขำและบอกไปว่าเอามาให้ซัลลี่เลี้ยงเฉยๆ และทั้งคู่ก็เดินมาที่งานประมูล เนทได้หันไปเห็นผู้หญิงคนหนึ่งกำลังคุยอยู่กับมอนคาด้า เขาเป็นคนที่อยากได้ไม้กางเขนเหมือนกัน ซัลลี่เลยบอกเนทว่าเธอคือโจ และเธออันตรายมาก ซัลลี่บอกให้เนทเดินออกไปก่อน พอทั้งคู่คุยเสร็จเธอก็เดินมาหาซัลลี่ ครั้งนี้มีแผนอะไรอีก เพราะเธอก็มาเพื่อเอาไม้กางเขนเหมือนกัน ตัดภาพมาที่เนทเขาได้เจอกับมอนคาดา เขาบอกว่าเขาตามหาไม้กางเขนมานานมาก และจะไม่ยอมให้ใครได้มันไป และแล้วก็ถึงเวลาเริ่มประมูล เนทแอบเข้าไปในห้องควบคุมเพื่อหาทางตัดไฟ ทางซัลลี่ก็แข่งประมูลถ่วงราคากับมอนคาดา แต่เนทที่กำลังหาวิธีตัดไฟก็ถูกจับได้ เขาเลยต้องรีบหนี แต่ก็โดนการ์ดดักไว้ทั้งสองฝั่ง เนทเลยไม่มีทางเลือก กระโดดไปโหนอยู่บนหลอดไฟทำให้ทุกคนตกใจ ซัลลี่เลยใช้จังหวะนั้นเนียนทำเป็นพนักงาน และชิงเอาไม้กางเขนไป พอซัลลี่มาถึงรถก็เจอกับเนทที่รออยู่ ซัลลี่ก็จะไปส่งเนทแต่เขาก็บอกว่าเขาจะไม่ยอมหยุดแค่นี้แน่ เขาจะตามซัลลี่ไปจนกว่าจะได้ทองคำพวกเขาทั้งคู่มาที่บาร์เซโลนาบนเครื่องบินซัลลี่ได้ถามเนทว่ารู้จักวิธีใช้ไหม เนทได้เล่าเรื่องเกี่ยวกับกัปตันเดินเรือที่เริ่มเส้นทางแรกที่บาร์เซโลนากุญแจกลายเป็นต้นสน แล้วบอกให้ซัลลี่ตามหาต้นสน ซัลลี่นี่ก็ถึงกับปวดหัวกับคำตอบของเนทพอพวกเขามาถึงบาร์เซโลนาซัลลี่ก็แนะนำให้เนทรู้จักกับโคอี้เขาบอกว่าเธอสามารถจัดหาของให้ได้ทุกอย่าง เนทเลยถามซัลลี่ว่าแล้วเรียกเธอมาทำไม โคอี้ก็เลยบอกว่าเธอมีไม้กางเขนอยู่อีกอันหนึ่ง และพวกเราต้องร่วมมือกันเพื่อหาทอง เนทเลยถามซัลลี่ว่าแล้วไหนบอกว่าไม้กางเขนอยู่กับเขา โคอี้เลยบอกว่าอะไรที่ออกมาจากปากซัลลี่ ทุกอย่างล้วนโกหกแล้วเดินหนีไป ซัลลี่ก็บอกให้เนทเช็คที่กระเป๋าของตัวเอง แต่ไม้กางเขนก็ไม่อยู่แล้วเพราะโคอี้ขโมยมันไป พวกเขาก็เลยต้องวิ่งตามจับตัวโคลอี้เธอหนีมาขึ้นรถและเตรียมจะขับออกไปแต่เนทก็เข้ามาขวางทางไว้ได้และบอกเธอว่าเธอไม่รู้ว่าต้องใช้กุญแจที่ไหนโคลอี้เลยต้องยอมแพ้แล้วถามว่ามันคือที่ไหนเนทก็ได้บอกว่ามันคือโบสถ์ตัดภาพมาที่มอนคาดาเขาได้มาบอกกับโจว่าตอนนี้คนของเขาเห็นพวกซัลลี่ที่บาร์เซโลนาเขาเลยมาสั่งให้เธอไปจัดการตัดภาพมาที่พวกของซัลลี่พวกเขาได้มาปาร์ตี้กันที่โรงแรมและแกะข้อความจากหนังสือของกัปตันที่บอกว่าจงเชื่อในสหายคนหนึ่งจะไปสวรรค์และอีกคนหนึ่งจะลงนรกพอเมาได้สักพักโคลอี้ก็ถามซัลลี่ว่าเนทรู้หรือยังเกี่ยวกับแซมซัลลี่ก็บอกว่าจะบอกเขาแน่ๆแต่ยังไม่ใช่ตอนนี้แล้วเนทก็เดินเข้ามาซัลลี่เลยเปลี่ยนเรื่องไปชวนคุยเรื่องแมวที่ฝากเลี้ยงไว้วันต่อมามอนคาด้าก็ได้มานั่งคุยและขอร้องกับพ่อเรื่องที่จะบริจาคสมบัติทั้งหมดเพราะในอดีตตระกูลมอนคาด้าเป็นผู้ออกทุนในการสำรวจให้กับมาเจลันในการเดินทางรอบโลกเขาเลยคิดว่าเขามีสิทธิ์ชอบธรรมในการครอบครองสมบัติทั้งหมดรวมถึงทองคำด้วยแต่พ่อเขาก็ปฏิเสธแล้วบอกว่าเขาตัดสินใจไปแล้วทำให้มอนคาด้าโกรธมากพอพ่อเขากลับไปที่รถก็โดนโจฆ่าด้วยคำสั่งของมอนคาด้าเองตัดภาพกลับมาที่ทีมของซัลลี่พวกเขาก็มาที่โบสถ์และเจอเข้ากับห้องลับโคลอี้ก็บอกให้ใช้กุญแจเปิดและถามซัลลี่ว่าให้หมุนไปทางไหนเขาก็บอกให้หมุนตามเข็มนาฬิกาพอทั้งคู่หมุนก็มีลูกดอกพุ่งออกมาทั้งคู่เลยหันไปด่าซัลลี่และพวกเขาก็บิดไปอีกทางหนึ่งจากนั้นประตูก็เปิดเนทบอกว่าพวกเราต้องแยกกันไปข้างบนและข้างล่างตามคำใบ้ในหนังสือเนทและโคลอี้จะลงไปข้างล่างส่วนซัลลี่ขึ้นไปข้างบนเนทได้เข้าแอปติดตามในมือถือให้ซัลลี่เพื่อให้พวกเขาเดินไปในจุดเดียวกันแต่พอซัลลี่เดินออกมาพวกโจที่ดักรออยู่ก็เห็นเขาและตามเข้าไปทั้งเนทก็เจอกับประตูลับในบาร์และไขเข้าไปได้พอเข้ามาพวกเขาทั้งคู่ก็เอากุญแจกางเขนไปไขแล้วเจอเข้ากับกับดักที่มีน้ำไหลเข้ามาซึ่งวิธีหยุดก็คือต้องเอากุญแจอีกดอกหนึ่งไขพร้อมกันแต่ซัลลี่ก็มาเจอกับโจที่ตามมาเอากุญแจไม้กางเขนทั้งคู่ได้สู้กันแต่ก็เป็นซัลลี่ที่ชนะและไขกุญแจได้ทันเวลาทำให้เนทและโคลอี้รอดตายแต่กุญแจที่ใช้เปิดห้องก็ต้องใช้กางเขน2อันซัลลี่เลยโยนกุญแจลงมาให้ทั้งคู่พวกเขาเข้าไปในห้องที่เก็บทองได้แต่พอเข้ามาก็ไม่เจอกับทองแต่เจอกับโกศยักษ์อยู่กลางห้องพอพวกเขาสำรวจดูก็เจอกับแผนที่ตัวจริงที่จะพาไปสู่ขุมทองแต่โคลอี้ก็หักหลังพวกเขาเธอได้บอกกับเนทว่าเขาไม่รู้ตัวว่ากำลังร่วมมือกับใครเนทก็งงว่าเธอพูดเรื่องอะไรโคลอี้เลยบอกให้ไปถามซัลลี่เอาเองเรื่องของแซมจากนั้นเธอก็เอาปืนทุบหัวของเนทจนสลบและขโมยแผนที่สมบัติไปได้ซัลลี่ได้มาปลุกเนทแต่พอเขาฟื้นขึ้นมาเนทก็ถามเกี่ยวกับแซมซัลลี่เลยบอกว่าแซมตายแล้วและบอกว่าโจเป็นคนทำเนทเลยรู้ว่าที่ซัลลี่มาหาเขาเพราะคิดว่าเขาเป็นน้องชายของแซมเลยอาจจะรู้เบาะแสบางอย่างเลยจะหลอกใช้เขาเนทเลยขอแยกกับซัลลี่ตัดภาพมาที่โจเธอได้บอกมอนคาด้าว่าโคอี้ได้ของไปและเราต้องตามเธอแต่โคลอี้ก็เดินเข้ามามอนคาด้าบอกว่าเขาเป็นคนจ้างเธอเองและภารกิจต่อไป โคลอี้จะต้องเป็นคนนำทำให้โจรู้สึกโกรธมากตัดมาที่ซัลลี่เขาก็ตามขอโทษเนทอยู่เขาเลยบอกว่าเขาจะช่วยเพราะมันเป็นสิ่งที่พี่เขาเริ่มไว้แค่นั้นพอจบเรื่องนี้พวกเราก็จบกันฝั่งมอนคาด้าก็เตรียมบินไปที่ฟิลิปปินส์เขาได้เอารถไปด้วยเนทและซัลลี่ที่เห็นก็แอบเข้าไปในรถในขณะที่จะใกล้ถึงโจก็ฆ่ามอนคาด้าบนเครื่องบินโคลอี้ที่เห็นแบบนั้นก็รีบหนีแต่พวกโจก็ตามออกมาทำให้เนทและซัลลี่ที่แอบขึ้นเครื่องมาเข้าไปขโมยแผนที่ได้สำเร็จแต่ในจังหวะที่เขาจะกระโดดร่มหนีเนทก็ได้เผยตัวแล้วถามโจว่าเธอเป็นคนฆ่าแซมใช่ไหมแต่เธอก็สั่งให้ลูกน้องจัดการพวกเขาทั้งหมดทำให้พวกเขาต้องสู้กันบนเครื่องบินที่กำลังจะตกโคลอี้ที่ขึ้นมาบนรถก็เตรียมจะพุ่งลงมาจากเครื่องบินเธอก็ได้ชนเข้ากับเนทโคลอี้เอาร่มที่หยิบมาผูกเข้ากับกล่องพัสดุและขึ้นไปเกาะไว้ทำให้พวกเขาตกลงทะเลได้อย่างปลอดภัยทั้งคู่ขึ้นมาที่เกาะเกาะหนึ่งในฟิลิปปินส์จากนั้นเนทก็มานั่งถอดรหัสของแซมคนเดียวจนเจอเข้ากับข้อความลับที่แซมทิ้งไว้ให้เขาเนทได้เขียนพิกัดหลอกให้กับโคลอี้พอเธอตื่นขึ้นมาก็เจอกับพิกัดหลอกและออกเดินทางไปเนทก็ได้ไปตามพิกัดจริงที่เขาเขียนไว้ในตอนแรกแต่พวกโจก็มาเห็นเขาก็เลยขับเรือตามไปเนทได้มาเจอกับเรือของมาเจลันและซัลลี่ก็ตามเข้ามาจากพิกัดในมือถือที่เขาเคยเปิดไว้และทั้งคู่ก็เจอทองคำแต่พวกโจก็ตามมาทันซัลลี่กับเนทเลยเข้าไปแอบโจได้สั่งให้เอาเครื่องบินมายกเรือไปทั้งสองลำซัลลี่กับเนทที่แอบอยู่เลยหาจังหวะออกมาต่อสู้กับพวกมันเนทบอกให้ซัลลี่เอาปืนขึ้นไปปล้นเครื่องบินและพวกเขาก็ปล้นเครื่องบินไว้ได้ลำหนึ่งก่อนที่พวกโจที่อยู่อีกลำหนึ่งก็พยายามข้ามมาหาพวกเขาซัลลี่ก็ได้ใช้ทักษะนักบินเก่าบินหลบได้จนหมดจนสุดท้ายโจพยายามบินมาดักพวกเขาแต่เนทก็ใช้ปืนใหญ่บนเรือยิงเครื่องบินลำของโจจนตกโจได้ตัดสินใจกระโดดมาที่ลำของซัลลี่และสู้กับเนทอยู่สักพักจนเนทได้ปีนหนีขึ้นมาที่เครื่องบินแต่โจก็ปีนตามขึ้นมาทำให้ซัลลี่ที่อยู่บนเครื่องบินตัดสินใจปากระเป๋าทองใส่โจให้ตกลงไปในทะเลและตัวแบกเรือก็หลุดออกจากเครื่องบินทำให้เรือตกลงไปทับโจที่ข้างล่างเนทเลยถามซัลลี่ว่าจะลงไปเก็บไหมแต่เขาก็บอกว่าไม่น่าทันตำรวจฟิลิปปินส์กำลังมาพอพวกเขามองลงไปก็เจอกับโคลอี้ที่หาสมบัติไม่เจอเพราะไปตามพิกัดหลอกของเนทแล้วหนังก็จบลง เป็นยังไงครับกับหนังที่สร้างมาจากเกมชื่อดังที่แสดงนำโดยพ่อหนุ่มสไปดี้ของเราเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งบทบาทที่เราอาจจะไม่ค่อยคุ้นตาแต่หนังก็ทำฉากแอคชั่นออกมาได้ดีเยี่ยมเลยทีเดียวและใครที่ชื่นชอบการสปอยหนังของช่องนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องนี้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ